แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เราก็ได้หมูสามชั้นคั่วตะไคร้หอมน่าทานมากเลยค่ะ เรามาชิมหมูสามชั้นคั่วตะไคร้สมุนไพรแน่นๆสิคะ ว่าจะอร่อยน่าทานแค่ไหน สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวแม่เก๋แล้วนะคะ วันนี้ครัวแม่เก๋จะทำเมนู วันนี้แม่เก๋จะมาทำเมนูหมูสามชั้นคั่วตะไคร้นะคะ สิ่งที่เตรียมไว้ก็มีหมูสามชั้น ตะไคร้ หอมแดง ใบมะกรูด พริกแห้ง เดี๋ยวเรามาหั่นตะไคร้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาเด็ดใบมะกรูดกันนะคะ พับก่อนนะคะ แล้วก็ดึงอย่างนี้ค่ะ ดึงทิ้งเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของหมูสามชั้นนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหนังก็ให้เอาหนังออกนะคะ ถ้าใครชอบก็ไม่ต้องเอาออกค่ะ เรามาคลุกหมูกันนะคะ ใส่รสดี1ช้อนค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะคะ น้ำตาลปี๊บ1ช้อนนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ เราก็ได้หมูสามชั้นที่เราคลุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปทำหมูสามชั้นคั่วตะไคร้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ คั่วหมูให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่รสดีลงไป1ช้อนนะคะ ตะไคร้ค่ะ แล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา1ช้อนนะคะ แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ ใบมะกรูดค่ะ คั่วไปด้วยกันเลยนะคะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เราก็ได้หมูสามชั้นคั่วตะไคร้หอมน่าทานมากเลยค่ะ เราก็ได้หมูคั่วตะไคร้ที่หอมน่าทานมากเลยค่ะ ที่ทำแบบง่ายๆนะคะ ลองทำตามกันนะคะ ถ้าชมคลิปวิดีโอนี้แล้ว ถ้าชอบก็ฝากกดปุ่มติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะคะ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามาชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ